สวัสดีครับพี่น้องครับต่อมโป่งล่างมูนมั่งอีสาน Channel มื้อนี้สิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายแห่แบบอินเดียนะครับ แบบมันๆเลย พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต่อมโป่งล่างมูนมั่งอีสาน Channel มื้อนี้กับพ่อพ่อพี่น้องนะครับ ผมหยิบยกเอาลายแห่นะครับ ที่เป็นแบบลายแห่แบบอินเดียทำน้องแขกน้องอินเดียนะครับ แบบมันๆนะครับได้ยินกองยาวอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ ช่วงหลังนี้เสพกองยาวหลายไปเบิ่งเพิ่นเล่นเออเพิ่นคือเล่นม่วนแท้นะครับน้องๆนุ่งๆเพิ่นเล่นเล่นลายแห่อินเดียครับทำน้องอินเดียทำน้องแขก ปรากฏว่าโอ้มันห่าวมันระทึกมันฟ้อน คนฟ้อนมาซะนะครับมันม่วนหลายนะครับมันห่าว นะก็เลยเฮ็ดโน้ตมาแบบง่ายๆบ่สลับบ่ซับซ้อนเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกพิณใหม่ๆแล้วก็สวสูงวัยทุกท่านครับผมก่อนที่จะเรียนกันอย่าลืมกดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับผมมื้อนี้เอาพิณไฟฟ้า ไม่ประดู นะครับสองปิกอัพ ตัวนี้เป็น humbucker นะครับตัวนี้ single coil มี selector แยกเสียงผสมเสียงได้สามเสียงนะครับหนึ่ง volume หนึ่งโทน มีเหล็กขันคอคอเป็นเมเปิลนะครับสนใจก็ สอบถามราคาได้ครับราคาบ่แพงครับเสียงดีรับประกันคุณภาพคือเก่านะครับผม ตั้งสายเป็น A minor สายหนึ่งเป็นเสียงมี หรือ E สายสอง เป็นเสียงลาหรือ A นะครับสายสาม เป็นเสียงมีหรือ E นะครับผม เมื่อพี่น้องตั้งสายได้แล้วผมเรียนให้เบิ่งจักน้อยหนึ่งนะครับ อ่าพอเป็นแนวทาง อ่าประมาณนี้ครับพี่น้องครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ บรรทัดที่หนึ่งมันขึ้นต้นด้วยเสียงลาต่ำสายสองนะครับ ลาลาทีลาโดลาทีลาซอนลา ลา ลาตัวแรกนะครับ ลานี่ทิ้งจังหวะไปหนึ่งจังหวะ แล้วก็ลาทีลาโดลาทีลาซอนลา ลาทีทีสายสอง ลา โด ลาทีลาซอนซอนเป็นซอนสายสาม ลา ตอนนี้เรียนห้ารอบนะครับผม อ่า ลาลาทีลาโดลาทีลาซอนหนึ่งลาทีลาโดลาทีลาซอนลา ทีลาโดลาทีลาซอนสามแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงห้าครั้งนะครับผม พอถึงห้าครั้งแล้วบรรทัดที่สองนะครับซอนลาทีโดเรมี ซอน สายสามลาสายสองทีโด เร ตัวนี้สายสองหมดเลยนะครับ มีจบด้วยมีสายหนึ่งนะเราทิ้งยาวไปสี่จังหวะซอนลาทีโดเรมีหนึ่งสองสามสี่ อ่า ต่อไปมีซอนลาลาลาซอนมีเร มีซอนลาลาลาซอนมีเร มี ซอน ลาลาตัวนี้สายหนึ่งหมดเลยนะครับลาซอนมีเร ลา ซอนมี เร ต่อไปโดเรมีมีมีเรโดโด โดตัวนี้นะครับ โดเร มีมีมีสายหนึ่งมีเรกับมาเรสายสองโดโด ตัวนี้เล่นสองรอบนะครับโดเรมีมีมีเรโดโดโดเรมีมีมีเรโโดโด อ่า แล้วก็ไปซ้ำใหม่สมาธิที่หนึ่งใหม่ซอนลาทีโดเรมี นะครับ แล้วก็มาถึงบรรทัดที่สองเหมือนเดิมสองรอบเหมือนเดิมต่อไปบรรทัดที่สามนะครับ โด ขึ้นโดสูงโดสายหนึ่งช่องที่หกนะครับ โด นับไปสี่จังหวะหนึ่งสองสามสี่ โดทีโดเรโดทีเรโด นะครับ โด ทีโด เร เรสูงโด ทีเรโด ตอนนี้ให้ยาวเป็นสี่จังหวะเหมือนเดิมต่อไป โดทีโดเรโดทีลาซอน โด ทีโด เร ตัวเดิม นะครับโดทีกลับขึ้นมา ลาซอนตัวนี้ก็กรอยาวสี่จังหวะเหมือนเดิมนะครับมีซอนลาลาลาฟามีเร เล่นสองรอบนะครับมี ซอน ลาลาลาฟาเป็นฟาตรงเฟสที่หนึ่งสายที่หนึ่งมีเร นะครับผมต่อไปบรรทัดที่หกโดเรมีมีมีเรโดโด โด เรสายสองมีมีสายหนึ่งมีเรโดโด สองรอบนะครับต่อไปซอนลาลาซอนลาโด ซอนผมใช้ซอนสายสาม ซอนลาลาซอนลาโด ลาก็ลาสายสามซอน ลาลาซอน ลาโด พี่น้องที่ใส่สายสองก็ได้ซอนลาลาซอนลาโดสองรอบแบบซี่ก็ได้ครับพี่น้องบ่ผิดเนาะครับเนาะ ต่อไปภาคสุดท้ายโดเรมีมีมีเรโดโดโดเรมีมีมีเรโดโด อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่อยไปซ้ำมาที่หนึ่งใหม่ เสร็จแล้วครับพี่น้องครับจบแล้ว เอาให้เอาไปประยุกต์ใส่เอาเนาะครับเนาะสิเล่นใส่กลองยาวหรือเล่นไล่ใส่จังหวะ ใส่จังหวะไล่แห่ก็สามารถเฮ็ดได้นะครับพี่น้องสงสัยหม้องใดก็คอมเมนต์สอบถามได้โดยตรงเลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมสอนเพลงใดเดี๋ยวผมอ่า หรือว่าพี่น้องอยากให้ผมสอนเพลงอิหยังก็คอมเมนต์เข้ามากันเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะย่อยเฮ็ดให้กันแล้วกันนะครับ อ่าก่อนจากกันพี่น้องเรียนพิณใน YouTube แล้วบ่ยังบ่เข้าใจอยู่นะครับเรียนจั่งใดก็บ่เป็นสามารถลงเรียนออนไลน์นำผมได้นะครับที่เบอร์ที่อยู่หน้าจอนี้แหละครับพี่น้องครับก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน จกทงได้พอแต่เงินโชคดีสวัสดีครับ